โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Star Wars ที่ ให้โหลดฟรีใน Epic Game นะผม ขอโทษที่มาลงคลิปช้ากว่าใครๆเพื่อนนะครับ ที่เกมมันค่อนข้างจะแบบ ให้ฟรีมานานแล้วด้วย ก็เพิ่งจะมา <laughs> ลงคลิปนะผม พอดีว่างช่วงเวลาประมาณเสาร์อาทิตย์นะครับผม เสาร์อาทิตย์นี้จะ ได้ดูคลิปกันนะครับ เพราะว่าจะได้ลง กันนะครับผม แล้วก็ตอนนี้อาซากิ เคอิจิมีเพจแล้วนะครับ เพจที่ Facebook นะครับผมที่จะ ไปย้าย live stream ที่นั่นนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเข้าไปดู live stream ของผมก็กดที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม เพื่อจะได้ดู live stream ที่Facebook นะครับ คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะ live stream เกมอะไรนะครับ ก็รอดูกันก่อนครับว่าจะเล่นเกมอะไร แต่ตอนนี้เรามาโฟกัสที่เกม Star Wars ก่อนเลยนะครับ ก็ถ้าใครได้เกมนี้โหลดมาฟรีก็ดีใจด้วยนะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างจะสนุกอยู่นะ ผมได้ลองเล่นมาแล้ว2ครั้งครับ ประมาณ2ครั้งเลยแหละ 2-3 ครั้งได้เล่นแล้วนะครับ ลองเล่นแล้ว ก็ กราฟิกค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยจะกินสเปคเท่าไหร่นะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่ได้แรงอะไรมาก ก็พอเล่นกราฟิกได้ไหลลื่นอยู่นะครับ พอสมควรนะครับ ไม่ lag อะไรเท่าไหร่ lag บางช่วงที่แบบว่ามีระเบิดหรือ กด skill กันเยอะแยะอะไรแบบนี้ หรือว่าพวกเจไดถือ ดาบ Star Wars มาฟันอะไรกันอย่างเงี้ยครับอันนั้นจะเริ่มกระตุกนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะไปเล่นนะครับ ผมจะบอกอะไรอย่างอื่นเลย ผมไม่เคยดู ไอ้นี่เลยนะครับ หนัง Star Wars ภาคไหนเลยนะครับ แต่โดยรวมว่า แต่ก็มาเล่นเกมนี้เลยครับ ก็สนุกดี อันแรกนี่ก็แบบจะเป็นสายเหมือนปกติปานกลาง ผมชอบเล่น sniper นะครับ ส่วนนี้คือแทงนะ ผมจะเรียกเป็นตามที่ผมเข้าใจกันนี่แทง แล้วก็อันนี้เหมือน assassin นะครับ แล้วก็นี่คือนักลอบโจมตีอะไรประมาณนั้น ผมจะเล่น sniper นะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างจะ รู้สึกว่า sniper มันค่อนข้างจะแรงเดี๋ยวพอสมควรนะครับ เลยว่าเล่น sniper ดีกว่า นี่ครับ กราฟิกก็โอเคนะ
Republic forces remain on Naboo.
ก็สวยนะ frame rate ก็คอมพิวเตอร์ผม
Calculations suggest the enemy intends to capture command posts.
ก็ประมาณ 146 93 อะไรประมาณนี้ 101นะครับ
Purpose unknown. Likelihood of success unacceptable.
frame rate
This data will make it easier to blast them.
โอ้ frame rate อยู่ประมาณนี้นะครับ แบบค่อนข้างสวยครับ กด shift ในการวิ่งนะครับ แล้วก็กด Q กด F กด E เป็น skill นะครับ ส่วน skill ของ
My attack plan consists of two parts.
นักแม่นปืนนะ ครับผมสามารถใช้กล้องเพื่อ
One,
โอ๊ย ผม โดนยิงฮะ
secure command posts.
ดูเหมือนจะมีฝั่งตรงข้ามตรงนั้น
Two, destroy the Republic capital ship.
ยิงไปก่อนฮะ โอ๊ย กด F เพื่อดูนะครับว่าศัตรูตรงไหนมีนะครับ เยอะมาก ตรงนั้น ส่วนกด โอ้ย ตายเลยครับ <laughs> ก็ฆ่าศัตรูหรือว่า ยึด อันนี้เหมือนจะเป็นให้ยึดนะครับผม ถ้ายึดหรืออะไรก็เก็บตังค์มาเพื่อแลกเป็นไอ้นี่นะครับผม เพื่อซื้อตัวละครมาเล่นนะครับ ของฝ่ายหุ่นยนต์ก็จะมี ไม่ใช่ เราต้องหาไปก่อน โอ้ย เจอแล้วฮะ โอเคแตกหนึ่งครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นปืนพกนะครับ มีคูลดาวน์ด้วยนะ จะทำให้วิ่งเร็วนะครับผม แล้วก็ยิงเร็ว ตอนนี้เราใกล้ตายแล้วครับ กด F เพื่อปาระเบิดนะครับ เรียบร้อยครับ ได้คิวหนึ่งโอ้ย ผมลืมดูใต้เท้า <laughs> เนี่ยครับ พอเก็บ point ขึ้นมาก็จะได้ อะไรมาเล่นนะ คือเครื่องบินอ่ะผมไม่กล้าเล่นนะ เครื่องบินเล่นยากมากครับ <laughs> สำหรับผมมันเล่นยากมากเครื่องบิน ไปหาเพื่อนไปเกิดหลังเพื่อน โอเค อันนี้คือบินนะครับ ตัวบินได้ กด Q เพื่อบินนะครับ บินไป อย่างนี้ครับ ไป การ reload ของเกมนี้เหมือนจะเป็น overheat นะครับผม เฮ้ย อันนี้แทงครับ นี่แทง
We almost have all command posts.
เอานิวเคลียร์ไปกินครับ
My tactics are ingenious.
อันนี้แปะไปข้างหน้าครับ อันนี้เหมือนจะออกนอกเขต เข้าไป ดงศัตรูมากเกินไปฮะ อันนี้ชาร์จยิง อันนี้เล็งนะครับผมเป็นการเล็ง โดนฮะ โดน บินอยู่นะครับ โดนเยอะ โดนเยอะ
General Grievous is here to aid us.
โอ้ย อันนี้ยานบินนะฮะศัตรูมียานบิน สปอยมันแบบฟักโอ้ยไม่โดน โอ้ย นั่นแหละครับ มาลองอันนี้สายนะครับผม ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมีระเบิดนะครับ มีระเบิดแล้วกด E เพื่อเปลี่ยนโหมดเป็นลูกซองครับ ลูกซองแรงมาก กด E เพื่อเป็นการ mark นะครับ ไอ้กด F เป็นการแบบยิงเครื่อง mark นะครับผม ว่าศัตรูอยู่ตรงไหน เป็นเหมือนตัวละครในตัวหนึ่งในเกมValorant นะครับ ที่สามารถยิงธนูเพื่อแบบ mark ศัตรูได้ แต่เกมนี้ ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูครับ ยิงไปข้างล่างอย่างนี้ก็จะ mark ศัตรูไว้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เห็นเราแล้ว นี่ครับนี่ไง ยิงมาเลย ยิงมายิงมายิงมายานบินฮะ ยานบิน ดูครับจุกหลบจุกหลบ จุกหลบดีแทงครับแทง ยิง เอาระเบิดไปครับระเบิดไปครับ ระเบิดไปครับ มันอ้อมครับมันอ้อมยิงกัน
Our forces have taken control of Command Post Back.
โอเค พังแล้วฮะ ได้เราต้องไปยึดจุดครับ
The Republic is taking Command Post Orak.
We're in control of all command posts.
มา ดูก่อนครับว่าโดยรอบเรามีศัตรูว่า นั้นเพื่อนเรานะครับ ต้องคอยจุดก่อน ดูครับตอนนี้ต้องไปยึดจุด
Congratulations,
A นะครับ ผม
command suits you.
นี่เราจะไปยึดจุด A แล้วครับ
I'm on point.
E เพื่อ
Follow me.
วิ่งเร็วแล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดลูกซองนะครับวิ่งเร็วมากแล้วก็ ยิงแรงมากครับ โอ้ยเออ ตัว sniper อันนี้แทงค์นะครับ มันมีโล่ป้องกันนะมากตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ออกไปจากนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูว่านี่ฮะ
Enemy forces are taking Command Post F.
นี่ฮะแล้วก็กด overheat คือการทำให้แบบ reload กระสุนนะฮะ ถ้าปืน overheat เมื่อไหร่ต้อง reload กระสุนนะครับผมอันนี้เราดักจุด เกิดเลยฮะตัวนี้โกงมากเลย
Our forces have taken control of Command Post Orak.
นะฮะดักจุดเกิด ได้ ตัวนี้มันดักจุดเกิดได้ครับ overheat นะ overheat นี่ครับเนี่ย <laughs> กด E เพื่อเปลี่ยนเป็น
Master Yoda has joined Republic forces.
minigun นะครับผม เป็น minigun ยิงรัวมากฮะ แต่จะเดินช้านะครับ เวลาใช้ก็ระวังหน่อยครับ ระวังจะเป็นเป้านิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
Hostiles have started to capture Command Post F.
We're in total control of the battlefront. Once again, my tactics have proven to be flawless.
โอเคครับหมดละ มาครับเรามาอยู่นี้ต่อครับเป็นโล่ต่อครับ ปาระเบิดไปครับ เราแทงครับเราแทง เราถึกมากครับ เราแบบโล่ป้องกันเราแบบถึกมากครับปืน overheat ครับ เอาโล่ป้องกันไว้ครับยิงต่อไปครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะโกงนะแต่ผมค่อนข้างจะโกงอยู่พอสมควร นะครับแบบ
That was a positive outcome.
ถือโล่นะครับยิงได้โอ๊ย
More of this, please.
เรียบร้อยครับโดนล้อมโอ้โหได้คะแนน1,800 เนี่ยผมอยากเล่นมากแต่ต้องใช้อันนี้ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างจะ OP นิดนึงนะแต่เล่นยากครับสำหรับผมมันเล่นยากมาก มันเป็นนินจาครับต้องฟันระยะไกลอ่ะ นี่ครับปล่อยควัน กด E
Capturing command post back.
นี่ฮะ มันสแกนได้ครับ เอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วนะ เราหลบครับเราหลบไปยิงครับหลบไปไวหลังนะ เรียบร้อยครับนี่ฮะตัวนี้หนุกมากครับเล่นหนุกมาก ตัวนี้ แตกนะครับ อันนี้เล่นหนุกมากครับตัวนี้ เฮ้ยศัตรูตัวบินฮะ โอ้ยเฮือ ผมโดนฟาดปืนเนี่ย ตัวนี้ก็ OP นะครับ ตัวนี้ก็เก่ง คือมันเป็น มันฮิลได้ครับแล้วก็ให้เกาะเพื่อนได้ OP มาก OP มาก
Only one position stands between us and complete domination.
เนี่ยกด F ไปเกาะแล้วก็ยิง
Capture it at once.
ไม่พอใจใครก็ควักมิสไซล์ยิงเลย โอ้ย เยอะจัดจัด เคมาเล่นตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างจะว่องไวแล้วก็ให้ buff เพื่อนได้นะครับว่องไวแล้วก็ buff เพื่อนได้ นี่ buff เพื่อนได้ โอ้โหเฮ้อเฮ้อ แต่ก็ตายง่ายครับ ตัวนี้ก็ sniper อย่างที่เล่นไปตัวนี้ผมเล่นไม่เป็นอ่ะผมขอผ่านได้ปะ <laughs> ตัวนี้ผมเล่นไม่เป็นจริงๆ โอเคเกิดจุดฐาน ไม่มีใครเนี่ย
We need to reach the transport.
ดูเหมือนเราต้องขึ้นยานแล้ว เป็นแบบนี้มันมีหลาย wave นะครับ หลาย wave มาก
You are droids.
ผมขอส่องก่อนโห
You should not be this bad at managing timetables.
ศัตรู เยอะมาก โอจี้
Grenade out.
โอจี้ โอ้ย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  หนึ่ง นี่ครับแล้วก็ไปเวฟหนึ่ง
I am as impressed as my programming allows.
ผมจะดูเล่นง่ายๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าเล่นเกมนี้ได้ประมาณ 2-3 ตาเองนะ จะดูเล่นง่ายๆหน่อย นี่ครับ อันนี้มา สู้กันในนี่
Once on board the Republic ship,
ละ ในยานนะครับ ผม
you'll find that I've identified strategic targets for your attack.
โอเค ถ้าอยู่ในยานผมแนะนำตัวนี้ครับ มันไวมาก ตัวนี้มันแบบมันไวฮะ กด F เพื่อเปลี่ยน ตั้ง turret ได้ด้วย
All command posts are to be captured.
นะครับตัวนี้มันตั้ง turret ได้
Then we will strike at the core objective and destroy this ship.
แล้วแบบตัว ละครมันไวมากครับ นี่ครับ ตั้ง turret สู้อะไรเงี้ย
Activating turret. Grenade out.
ปาระเบิดไปครับ
Activating strategic control.
เฮ้ยเดี๋ยวโยดาเมื่อกี้ ผมเห็นโยดาตัวเดี๋ยวตั้งป้อมตรงนี้ก่อน โอ้ ไม่ไหวฮะตัวแตกทันทีฮะ ผมเล่น snipe ว่ะผมรู้สึกถนัด snipe มาก
We're securing the objective.
ถนัด snipe มากครับ มันเล็งได้แบบไกลๆแล้วแบบยิงเฟี้ยวอ่ะ โอ้ทีผม เคป้อมตีนเขาแตกนะ เราหลบหลังแทงนะฮะ
We're taking control of the objective.
อยู่กับแทงชีวิตจะดีดีครับปาระเบิดไปฮะ
Joined by Darth Maul.
โอเคครับได้หนึ่งตัว เฮ้ย หลบอยู่ข้างใน แตกอีกหนึ่งแล้วโอ้เออ โดนสไนหลอยคืนนะ ผมอยากเล่น
We've started to capture the objective.
เจไดมากเลย ผม เก็บตังค์เล่นเจไดก่อนนะตอนนี้ หาเงินกันหาเงินกัน เราต้องไปยึดจุดนะฮะ ขึ้นไปยึดจุดนะฮะ ยึดไปจุดนี้นะ โอ้ยโยดาเออ โยดานะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ ถ้าจะไปยึดจุดอย่างนี้ต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับ
We're taking the objective.
เราต้องไปยึดจุดนะฮะตอนนี้ ไม่งั้นเราเสียเปรียบนะฮะ ตอนนี้แบบฝ่ายแดงยึดจุดได้เยอะมากแล้ว
Hunter programs loaded.
ยิงไปครับ โอ้โหโอ้โหลูกซองครับโดนลูกซอง คือในสถานการณ์อย่างนี้ต้องตัวนี้แล้ว ตัวอื่นไม่ได้ฮะต้องตัวนี้เท่านั้นต้องรีบไปยึดจุดฮะ โอ้โหดีนะ ครับวิ่งเลยฮะ วิ่งบวกเลยฮะต้องวิ่งบวกแล้ว
Scanning target.
Kenobi has joined the Republic forces.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิด โอ้ยเจได เจ็บมาก จุกๆเลย เจไดตายไป
All units,
ไป ไปครับไป ไปครับไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับ ไปครับโอ้โห ไปได้ตัวหนึ่งฮะ เอ้ยคะแนนเราได้แล้วคะแนนเราเริ่มได้แล้วไปต่อไปต่อ ต้องไปยึดจุดต้องไปยึดจุดฮะ
I'm on point. Follow me.
A Sith Lord has joined us. Maul is here.
ทำร้ายสัตว์อะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกครับ เลือดเหลือแค่นี้ กด F อยู่ไหนอยู่ไหน ตอนนี้ผมวิ่งหาจุดตอนนี้ผมกำลังหลงทาง
The Minotaur is about to be destroyed.
ไอ้ผมหลงทาง <laughs> ผมหลงทาง ทางนี้ทางนี้ทางนี้
We've disabled the target.
ผมหลง ทางอยู่
You have begun the chain reaction, as I expected you would.
ไปฮะ โอ้โหเรียบร้อย ชนะ <laughs> หรอ เอ้าเราชนะเหรอ
You would think these clones would have learned to take better care of their things by now.
<laughs> ผมคิดว่าเอ้า เราอยู่ฝ่ายสี แดงเหรอ <laughs> เราชนะแล้วครับ ชนะแล้ว โอเคโอเคชนะแล้วโอเค <laughs>